ก็หลัง
สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่
แขนไป
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ยกง่ายพอลองยกดู
พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านห้วยโจดค่ะ ตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ผู้ใดเสียแนวนั่งไปคือจังหม่องสร้างไว้
นี่เด็กเรื่อง
ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อเดียวดั้มมือค่ะ
ทำ
ในในในจอครับ
คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ด
ในยูทูบ
ไปทางไปทางได้
สิบค่ะยาวที่สามเมตรสูงที่เมตรหนึ่งค่ะ
ลากได้
ของอูซางบอยจะมี
ลองยกดูพ่อลอง
ล้อไหม
หมวกมีบันไดมีเสื่อ
ก็ดีล้อไหม
แถมให้ลูกค้าไปทุกคันค่ะ
อ่า เบาวะ
เบาอยู่
มันเป็น balance เนาะ
มันเป็นเออ
อ่า
ร่างไหล
เอฟ ซีคนใดที่ติดตามคลิปวิดีโอของอูซางบอยมหาสารคามอยู่สนใจกะลองโทรเข้ามาสอบถามซางบอยได้จ้าเบอร์โทรซางบอย
balance ยก ตัวนั้นเป็นตัวล็อก ล็อกล็อก แล้วข้างล่างแล้วก็
ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งค่ะ
อืมมันกับว่าหน่อยตันเด้นี่
มันมันมันจะเป็นอย่างนี้ไหม
ที่ตันไปเด้
นี่ไหมล็อก
ที่ตันหรือสามตันตัวไปนี่
ถ้าแทนตัวนี้
สามแสนสามแสนห้าครับพ่อ
ฮะ
สามแสนห้า
สามตันนะ
นี่ตัวล็อกมัน
เออคันนี้ดีๆก็จะฮอดที่ตันไปเด้
ล็อกหมายความว่า
สี่ตันก็เปลี่ยนยาง
อ่าลูกค้าอ่าสนใจกะโทรเข้ามาสั่งซื้อได้จ้า ของอูซางบอยจะมีทุกสีค่ะ
ได้
ลูกค้าสามารถเลือกสี
พอก็ทำ
อ่า
เองได้จ้า
แมนแต่
มันขึ้นอยู่น้ำเงินใช่
แมนแต่ตอนแรกพ่อเขาเอา
ที่แรกก็สั่งหกล้อละ
ฝั่งหกล้อ
ว่าคือเอานี่
แมนแล้วเลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้
หกล้อแล้วมันดี
ผมรอเท่าไหร่มาดิ
หกล้อห้าหมื่นหกครับ
อ่าเมื่อตกลงกันแล้วเขียนใบกันแล้วบัดบ้านที่อ้วนใช่ปะ
โทรไหมโทรไหมที่
ตอนแรกลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อคู่ค่ะ พอจะส่งลูกค้าบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นล้อเดียว
ผมมาหกล้อแม่ใจเขาไม่
ถ้าเอารถมืออื่นเอาบัตรมา
หกล้อก็สั่งแล้วพ่อ
เอาบัตรมาก็แม่นบ่
มีครับบัตรน้ำบัตรมีอยู่
บ่เพิ่นสิเอามากหลายแห้งเดี๋ยวนี้
อ๋อ
พวกมากเสียได้ลุงขายสัน
มากก็มัน
ของอูซางบอยจะเปิด
มากว่าเอาแต่มันมากบ่ได้เด้อ
จะเปิดข้างได้ค่ะ
เนี่ยไอ้ที่เราตอนนั้น
คันนี้ข้างในเป็นสีน้ำเงินค่ะ
ตอนนั้นแก้ได้
ข้างนอกเป็นสีส้ม
แอนพ่อประแจ
แก้ดิอันว่าปัด
ก็ว่าขาด เอาไปน้ำ
แมนครับ
เออไม่ ไปน้ำ
แต่มันบ่หลายก็บ่ต้องใส่ตัวนี้
แมนครับ
มันบ่หลายบ่ต้องใส่เพิ่มตัวนี้
ง่ายว่าไม่เป็นหรอก
ง่ายง่าย
ว่าว่ามีก็ตัด
อืม
เนี่ย
เปิดข้างได้ค่ะ แล้วก็ราวบนกระถอดได้
เวลาเราไปกดมันแล้วก็เอาเอาฝั่งนี้ขึ้นก่อน
เออบอกที่
เอานี้ลงไว้ก่อนแล้วก็โยน
อืม
อ่า
พอ
หลายยังเอาขึ้นอีก
แมนพอเต็มก็เอาขึ้น
เออ
มันจะใส่
อยู่ไปหลาย
หน้าเขาจ้างคือ
ผมมือเขาใส่แต่เนี่ยนี่ผมมือเขาบ่เอา
เดี๋ยวก่อนพอใส่งานกะไปเติมลมก่อนเด้อค่ะ
เอาไปเติมลมก่อน
เพราะว่าบ่ได้เติมมาแข็ง
ไปเติมลมก่อน
ลากมาไกลมันมันเต้นค่ะ มันกระโดด
ถูกใจป่ะพ่อกดที่รอไหม
ข้อลากกะ เวลาเอาไปใส่กับรถไถเวลาเลี้ยวต่อรถไถจะบ่ขัดตรงข้อค่ะ
ฝาท้ายมันมันถอดได้เหมือนกันนะพ่อ ถอดถอดถอด
สับข้อให้แข็งแข็งทุกขั้นค่ะ
แงนครับ
หล่อคูหล่อเดียวกะเฮ็ดให้คือกัน
ไปเบิ้งไปร้อนเพื่อ
ล้ออันพ่วงตัวนั้นมันงัดล้อเด้เวลาเขา
โอ้ยบ่เอาหกล้อเว้ย
เนาะ
เลี้ยวสิมันงัดล้อ
แม่นค่ะ ของอูซางบอยไอ
พวกว่าเขาใช้ไม่ก็ได้ตัวนี่
ข้อจะบ่ขัดล้อล้อบ่ขัดข้อค่ะ
ที่ใช้ข้างหน้าเขา
เลี้ยวได้เก้าสิบองศา
เปลี่ยนยางได้แล้วพ่อยาง
เพื่อนอย่างก็
ร้อย
ถ้ามันสูง
เนี่ยพ่อตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นกิฟต์อย่างนี้ด้วยถอดออกได้
ของอู่ช่างบอยจะรับประกันแชสซี่รับประกันเพลาให้ทุกคันค่ะ
เอาสลักออกกัน
เอาไปใส่แรกๆมีปัญหา
เวลาดำเราทำอย่างนี้ด้วย
โทรเข้ามาแจ้งปัญหาช่างบอยได้จ้า
ประกันจักปีละพ่อมัน
ว่ามันละ